สวัสดีครับพวกเราภูมิมินนะครับ ดีใจที่ได้เดินทางมาที่ อ้อมกอดภูลังกานะครับ ขอบคุณพี่คิงนะครับขอบคุณพี่ดาบวินแล้วก็ผอ.วิชิตนะครับแล้วก็พี่ๆทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ เมื่อวานไปเล่น ที่นครปฐมมานะฮะ แล้วก็นั่งรถต่อกันมาที่นี่นะ แล้วเสร็จคืนนี้พวกผมจะเดินทางไปกันต่อที่จังหวัดชลบุรีอำเภอศรีชานะครับ เราจะอยู่ด้วยกัน1ชั่วโมงนะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกคนแล้วก็สวัสดีพี่ๆศิลปินทุกคนด้วยนะครับ
ลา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  แสงไฟสลัว ในค่ำคืนอย่างนี้ เธอเป็นเช่นไร ตั้งแต่วันที่เราสอง ต้องห่างไกล มีเพียงสุดขอบฟ้าไกล เชื่อมเราสอง ฉันฝัน ทุกค่ำคืน สุดแต่ใจจะฝืน เมื่อห่างกัน ยามที่มีหยาดฝนหล่น ลงในทุกวัน ยิ่งทำให้ใจฉัน เหน็บหนาวเหลือเกิน นึกถึงที่ไรหัวใจ ร้อนดังกว่าไฟ ลมเอ่ยขอให้พัดใจ ของฉันกลับคืน ต้องทนเก็บเรื่องเราไว้ ด้วยความขมขื่น บางทีอยากจะลืมก็ยิ่งห่วงใย นานแล้วที่ไม่ได้เจอได้ผ่านมาพบ บางทีก็อยากจะลบเรื่องราวทิ้งไป แต่ถึงจะต่อให้ฉันลบยิ่งเท่าไร แต่มันยิ่งถูกเก็บไว้ข้างในใจฉัน
ขอเสียงปรบมือดังๆให้อ้อมกอดภูลังกาหน่อยนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกของพวกเราภูมิน1ชั่วโมงต่อจากนี้นะครับ